ว้าโธ่ อันนี้สัมภาษณ์เนี่ย
เอา ตอนนี้ยาย
เบิ่งหมอลำ เบิ่งตลก
ค่ะ
แล้วก็เบิ่งอันยาคูธรรมะเมื่อแหละ ตอนตี 5 ก็เบิ่งเพิ่นทำวัตรนั่นแหละ
มันต่างจากเบิ่งทีวีแบบใดคะ กับใช้โทรศัพท์แบบสไลด์แบบรูดแบบเทคโนโลยีอะนะ
โอ้ย บ่จักเด้อ อันนี้ก็บ่ได้เล่นเลิกปานหาเด้อ
บอกว่าเบิ่งทีวีมันมีแค่นั้นแม่นบ่คะ แล้วโทรศัพท์ที่ยายเบิ่งเด้ มันสามารถเบิ่งข้อมูลได้หลายอย่างบ่
โอ้ มันเบิ่งได้หลายอย่าง มันสิเป็นโลกกว้าง เฮา
แม่นบ่คะ
เฮาก็เห็น
ใช้เวลานานบ่คะในการศึกษาในการใช้สไลด์รูดเบิ่งเนี่ย
โอ้ ลางเทื่อก็ไปกินข้าวแลงเรียบร้อยแล้ว เบิ่งข่าวจบแล้วก็ต่อโทรศัพท์ก็เป็น 2 ทุ่มพู้นแหละ
อ๋อ แม่นไผสอนคะ
โอปอ ไอปอน
อ๋อ
ลูกหลาน ไอคิม
อ๋อ
กะบ่ได้เป็นทุกเรื่องหรอกวะ เป็นบางอย่าง
เห็นยายมาต่อ Wi-Fi เสียค่า Wi-Fi ก็เลยถามว่า เอ้า ยายเล่นโทรศัพท์แบบสไลด์ จอสไลด์เหรอ
เขาก็เลยเอา Wi-Fi เข้า ยายก็เลยหุ้นส่วนนำเขา
โอ้ ยายเลยออกคนละครึ่ง
หารสาม
แล้วเราเบิ่งแล้ว ยายอายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
66
อ๋อ มันทำให้เฮาเนี่ยพอเบิ่งโทรศัพท์แล้วเนี่ยโลกกว้างขึ้น แล้วทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่เหงา
เออ
มันคลายเครียดนะคะ ก็มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
แบบมันใช่ อันแบบมันเสียๆ หายๆ เฮาก็บ่เบิ่ง
ค่ะ
เฮาก็เบิ่งโตเป็นประโยชน์นำของเฮา
จ้า ยายมักตัวใดคะ ตั้งแต่เข้ามาเบิ่งในโทรศัพท์
หมอลำ แล้วก็พวกอันยาคู อันยาคูสุนทร
ค่ะ
อยู่สระบุรี เพิ่นสิออกสัญจรซอยคนทุกข์ยากจนขึ้นแบบกระดอกกระดาน
ค่ะ
เออ เข้าที่สั่ง เข้าแม่โอปอ เอาเข้าโน้ตทุกโน้ตทิพย์ให้ผู้ใด อันนุ้ยเอ้ย
ดีกว่าเบิ่งทีวีเนาะค่ะเนาะ
เออ
ดีกว่าทีวี
โอ้ย ยายบ่ได้เบิ่งเลย โทรทัศน์จอใหญ่หา
อ๋อ เบิ่ง
แต่ในนี่แหละ
อ๋อ ในโทรศัพท์
เออ
ถ้าสมมุติว่ายายอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
66
66 อยากสิชวนให้คนแก่อายุ 66 นี่ได้มาใช้แบบนี้อยู่บ่ ถ้าเป็นยาย เพราะว่ายายคือบอกว่ามันเพลิน มันคลายเครียด มันบ่เฮ็ดให้เฮาเหงา
มันบ่เหงา
จ้า ก็เลยอยากจะฝากนะคะ ให้ลูกหลานเนาะ ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ซื้อโทรศัพท์ให้คุณแม่ แบบไฮเทคโนโลยีจะได้มองเห็นหน้ากัน จะได้แบบถ่ายวิดีโอ คลิปวิดีโอให้เห็นกันเนาะ
เฮาก็บ่ได้เบิ่ง
ยายชื่อว่าใดคะ
ขวัญตา
ยายขวัญตาอยู่บ้านหยังคะ
หนองกระบอก
หนองกระบอก คุณยายเฮ็ดหยังคู่มื้อนี่
เอาหลานอยู่เฮือนเบิ่งโทรศัพท์
โอ้ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เบิ่งสิ่งที่ดี
จ้า
เบิ่งสิ่งที่ร้าย
มันคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ ไม่ทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า
บ่ให้เฮาเหงา
จ้า
เล่นไปเล็ก น้อยๆ
จ้า
ในชีวิตของเฮานี่แหละ
เดี๋ยวดวงดาวฟาร์มจะไปถามคุณแม่ทวีว่าเอาไหม เพราะว่าคุณแม่ทวีชอบดูนั่นชอบดูนี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ